สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยเนาะครับ ที่เข้ามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนา อยู่ทางช่องช่าง YONG เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มานำเสนอแนวทางหวยลาวพัฒนาคือเก่าเนาะ มื้อนี้อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่าข้างบ้านเพิ่นได้ซ่อมแซมบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ ผมก็จะฟ้าวๆเว้าเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพื่อบ่เป็นการรบกวนเนาะครับเนาะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะครับเนาะ อ่ะ มาเบิ่งแนวทางที่เฮาเคยให้ไปเนาะครับ สำหรับวันที่ 24 เนาะครับเนาะ ผลออกมาคือ 02 03 90 เนาะครับเนาะ ก็สำหรับแนวทางที่ผมให้ไปก็คือ 846 เนาะครับเนาะ 846 ก็บ่เข้าเนาะครับเนาะ บ่เข้า บ่เข้าเลย ก็มีใกล้เคียงที่สุดก็คือ 93 เนาะครับเนาะ แต่มันก็ไปอยู่กลางเนาะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำเนาะครับเนาะ อ่ะ ต่อไปเราไปเบิ่งวันที่ 24 กรกฎาคม 2566 กันต่อเลยเนาะครับเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับแนวทางวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 เนาะครับ 824 นะครับเนาะ 824 ครับ มาเริ่มกันที่สองตัวกันก่อนเลยนะครับเนาะ ก็มี 223 24 25 นะครับเนาะ 83 84 86 นะครับเนาะ ก็ สามโตก็มี 824 กับ 624 นะครับเนาะ 624 สี่โตกับ 8624 นะครับเนาะ บ่แน่ใจเนาะครับเนาะ เพราะมันออกมาประมาณ 824 นะครับเนาะ แต่สามโตผมคิดว่า 5 คันมาบวกกันเป็น 10 นะครับเนาะ มันก็ เพราะว่าถ้ามันมาลักษณะจั่งซี้ ผมก็คิดว่ามันน่าจะมี 50 นะครับเนาะ เพราะมันรวมกันเป็น 10 นะครับเนาะ มันรวมกันเป็น 10 พอถ้ามันเฮ็ด 10 ยามใดมันจะแบ่งนะครับเนาะ เป็น 50 ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเอานะครับเนาะ เพราะว่าลางเทื่อแบบช่วงนี้มันก็บ่ค่อยเข้าปานใดนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเข้ามันก็ไปอยู่ทางหน้าเนาะครับเนาะ ไปอยู่ทางหน้ามันจะเป็นส่วนใหญ่นะครับเนาะ ถ้าผู้ใดเล่นอยู่ในเว็บมันก็จะบ่ค่อยเข้าปานใดนะครับเนาะ ก็ฝากพิจารณาไว้นำเนาะครับเนาะ สำหรับแนวทางผมก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมเนาะครับ เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ผมก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเลยเนาะครับ มีแต่ความโชคดี ขอให้ตัวเลขที่ผมเขียนให้นี่เนาะ เปลี่ยนเป็นเงินเป็นทอง เพื่อว่าจะแบ่งเบาภาระของท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเลยนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม